สวัสดีค่ะ
เนี่ยก็เพิ่งผ่านกีฬาสีไปได้ไม่นานเนาะ ค่ะ ก็ภาพที่เห็นตอนข้างต้นนะคะ คือผลการแข่งขันค่ะ แล้วก็ภาพบรรยากาศของแต่ละสีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของบุคคลเนี่ยที่มีความสำคัญในการช่วยให้กีฬาสีดำเนินการไปได้ด้วยดีค่ะ
ต่อไปก็จะขอส่งมอบไมค์ให้พิธีกรภาคสนามของเรากันค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อปานพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อบี
ค่ะศึกษาอยู่ระดับชั้นไหนแล้วเอ่ย
มัธยมสามทับหนึ่ง
ค่ะ อยากจะทราบว่าน้องเนี่ยไปแข่งกีฬาอะไรมาบ้างคะ
ก็มีตีกอล์ฟค่ะ แต่ว่าหลักๆจริงๆก็มีตีกอล์ฟอดิเรกก็ว่ายน้ำ
อืม น้องเล่นกีฬาเยอะมากๆเลยนะเนี่ย คราวนี้พี่อยากจะทราบว่าการที่น้องต้องไปแข่งกีฬาเยอะๆเนี่ย น้องพอจะมีวิธีจัดสรรเวลาในการเรียนกับการแข่งยังไงบ้างคะ
ก็ถ้ามีงานแข่งจริงๆ ก็จะให้เพื่อนช่วยตามงานให้ แล้วถ้าไม่เข้าใจก็ไปถามคุณครู
อืม ถือว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะคะ น้องๆที่เล่นกีฬาบ่อยๆ อย่าลืมนำวิธีของน้องคนนี้ไปปฏิบัติด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแม่สีของสีแสดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูชื่ออะไรคะ
ค่ะ คุณครูตติมาทิพย์จินดาชัยกุลค่ะ
ค่ะ อยากจะขอสัมภาษณ์ว่า คุณครูได้มาเป็นแม่สีของสีแสดมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้รับหน้าที่ในการเป็นแม่สีแสดนะคะ นอกจากที่เราจะมีการสอนทางด้านวิชาการแล้วก็มาทำกิจกรรมก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
ค่ะ แล้วจากการทำงานเนี่ย คุณครูได้เห็นศักยภาพหรือพัฒนาการอะไรของเด็กๆบ้างคะ
ค่ะ จากพัฒนาการของเด็กมสามนะคะ จากเดิมที่ที่เราก็คิดว่าเออเขาเนี่ยเป็นเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างยังเด็กอยู่เนาะเป็นมต้นเนี่ยนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเขาได้รับการรับผิดชอบในงานใหญ่ๆ เหมือนกีฬาสีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นพัฒนาการของเขาในการในด้านการทำงาน แล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆนะคะ รวมไปถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความช่วยเหลือที่เขามีซึ่งกันและกัน อันนี้เราก็เห็นได้ชัดมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณครูแม่สีสีฟ้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะลูกคุณครูสิริรัตน์ช้างสิริกุลชัยค่ะ
ค่ะ อยากจะถามคุณครูว่า การที่คุณครูได้มาเป็นแม่สีของสีฟ้าเนี่ย คุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ยอมรับนะว่ามสามก็คือลูกของคุณครูโดยตรง เมื่อได้มาเป็นแม่สีก็ดีใจนะคะที่ว่าได้ช่วยลูกได้ได้เรียกว่าไงได้เต็มที่ ได้ใกล้ชิดนะคะได้ช่วยเขาเนื่องจากว่ามสามมัธยมศึกษาปีที่สามเนี่ยก็ยังเป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่งที่มารับงานอาจจะมีอะไรที่เขาทำไม่ได้ แต่ถ้ามีคุณครูนะคะเป็นแม่สีนะคะเป็นคุณครูของเขาโดยตรงเนี่ยก็สามารถที่จะใกล้ชิดแล้วก็แก้ไขให้เขาได้หลายๆอย่าง
ค่ะ แล้วหนูอยากจะทราบว่าน้องๆที่ได้ทำงานกันเนี่ยสีฟ้านะคะ เมื่อได้ทำงานแล้วเนี่ยได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง น้องๆได้มาปรึกษาเรื่องอะไรบ้าง แล้วคุณครูได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้บ้างคะ
การทำงานนะลูกมันต้องมีปัญหาทุกอย่างนะลูกไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะคะกีฬาสีก็ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักอย่างหนึ่งแต่ก็เอ่อเรียกอะไรอ่ะมันก็ต้องมีปัญหานะคะว่าปัญหามันจะมีมากมีน้อยโดยเฉพาะเด็กเด็กที่เขาขึ้นมาเป็นมัธยมสามเนี่ยประสบการณ์เอ่ยอะไรเอ่ยของเขาก็ยังไม่ค่อยมีดังนั้นปัญหามันมีนะคะอาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่ามากมายซึ่งก็โอเคนะว่าเด็กเขาก็ใช้ได้ค่ะเขาก็มาบอกว่าคุณครูขาเอาคำแนะนำไปใช้แล้วแล้วก็ให้ความร่วมมือดีอ่า
วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูศิริรัตน์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่สีของสีชมพูแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณครูมนทนาค่ะ
ค่ะ หนูอยากจะสอบถามว่าความรู้สึกของคุณครูที่ได้มาเป็นแม่สีของสีชมพูเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
คุณครูก็รู้สึก ดีใจว่าทุกคนในสีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประธานสีนะคะ ก็ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นคนที่ประสานงานได้ดีนะคะ แล้วก็ เพื่อนนั่งเพื่อนๆเขาอะค่ะในชั้นมสาม ไม่ว่าห้องไหนก็แล้วแต่ก็ได้ก็ให้ความร่วมมือนะคะ เด็กๆมีปัญหาอะไรก็เข้ามาปรึกษาคุณครูนะคะอ่าแล้วคุณครูก็ไม่ใช่แค่สีของเรานะคะ เราก็จะดูแลสีอื่นด้วยนะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็เด็กๆก็เชื่อฟังดีสำหรับมสามนะคะ
ค่ะ คราวนี้พอพูดถึงน้องม สาม แล้ว น้องๆที่จัดกีฬาสี่ปีนี้ค่ะ ได้มาปรึกษาขอคำแนะนำอะไรจากคุณครูบ้างคะ แล้วคุณครูได้ให้คำแนะนำในเรื่องใดไปบ้าง
ก็เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ซึ่งคุณครูก็จะได้ทราบว่า เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยก็สำคัญนะคะ เพราะว่าการแต่งกายของเด็กเนี่ยก็จะบอกว่านักเรียนได้รับการอบรมมาอย่างไร การแต่งกายที่ดีนะคะ คนที่เขามองเขาก็ดีนี่ก็คือ หนูเข้าใจไหมคะ ดีแปลว่าอะไร
เข้าใจค่ะ
ไม่ใช่ของแพงนะคะอ่าดีก็คือรู้จักแต่งตัวถูกต้องตามกาลเทศะ
ค่ะ
และก็ให้เหมาะสมนะคะ นะเด็กๆก็ทำได้ดีนะคะ ครูก็ดูทั้งหมดสี่สี ก็เสื้อผ้าเขาก็น่ารักนะคะ ค่ะ
อ่า เราก็ได้รับคำแนะนำจากคุณครูไปแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูมนทนามากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับแม่สีสีม่วงแล้วนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันว่าแม่สีมีวิธีอย่างไรในการดูแลลูกสีนะคะ สวัสดีค่ะ แม่สีสีม่วงชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูฐานมนนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูฐานมนว่า ลูกสีเนี่ยได้มาขอคำแนะนำปรึกษาคุณครูในเรื่องใดบ้าง และคุณครูได้ช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ลูกสียังไงคะ
ค่ะ กรณีของการอขอคำแนะนำนะคะ จะมีอยู่สองกรณีด้วยกัน กรณีแรกก็คือก็คือจะเป็นกรณีของเอ่อเรื่องชุดชุดเชียร์ลีดเดอร์นะคะ จะมีปัญหาบ่อยหน่อย แต่แต่ปีนี้จะก็ไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าเด็กนักเรียนเนี่ยออกแบบแล้วก็เน้นในเรื่องของความเรียบง่ายนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการทำชุดเนี่ยสามารถที่จะใช้งานต่อได้นะคะ ก็อันอันนี้ก็จะคุยกับเด็กเป็นระยะระยะในการตัดหรือในการตัดชุดแล้วก็ตรวจสอบเป็นระยะระยะนะคะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหา ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นกรณีของการทำคัตเอาท์นะคะ บริเวณสี ซึ่งคัตเอาท์บริเวณสีเนี่ยนักเรียนมักจะเน้นในเรื่องของไม้นะคะ การทำไม้แล้วการติดตั้งมันจะลำบาก กรณีของการติดตั้งครูก็แนะนำไปว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้จะมีให้มีเจ้าหน้าที่อะค่ะมา เป็นตัวช่วยในส่วนของการที่ ติดตั้ง เพราะว่าจะเน้นเรื่องความปลอดภัย เพราะห่วงเด็กมาก เนื่องจากว่าถ้าเกิดติดตั้งไปแล้วเนี่ยเกิดอันตรายขึ้นมาเนี่ยก็จะลำบากนะคะ ค่ะคุณครูมีเท่านี้ค่ะ
ค่ะน้องๆก็อย่าลืมระมัดระวังเรื่องสแตนด้วยนะคะน้องๆที่จะมาจัดกีฬาสีปีต่อไปเราก็ได้เรียนรู้ถึงปัญหาของในปีนี้แล้วนะคะอย่าลืมนำไปแก้ไขและนำไปปฏิบัติด้วยนะคะขอบคุณแม่สีสีม่วงคุณครูฐานมนต์มณีมากค่ะขอบคุณค่ะ